เสียงปรบมือดังๆให้กับห้างทองเอกชัย โอเค โอเค ขอบคุณนะครับลง โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณครับเฮงๆรวยๆนะฮะปังๆเวอร์ๆเหลือสัก100,000ไหมฮะ ไม่ติ๊บณวัฒน์เลยเหรอครับผมยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับ กังนำจะให้อะไรไหม ไหนกังนำคุณปอเปี๊ยะไม่เป็นไรฮะกังนำจะให้อะไรไหม5 ล้านหรือเท่าไหร่นะเห็นบอก สำหรับ มีใครอีกไหมครับสำหรับ commercial ผู้สนับสนุนนะครับ โอเคมีใครจะมอบบนเวทีอีกไหมถ้าอย่างนั้นทุกคนนั่งประจำที่ตัดเค้ก เข้าโหมดนี้เลยป่ะทุกคนนั่ง ขอโทษนะครับ Take a seat now we gonna go to birthday cake together and sing จ้องแจ้งจ้องแจ้งโอเค <laughs> ทุกคนร้องได้ใช่ไหม Happy birthday อย่างนี้ได้ใช่ไหมโอเค alright เก็บ ไม่เป็นไรก็ค้างโต๊ะไว้แต่เก็บของให้หมด โอเค โอเคพี่ชี พี่ฟ้าหนูก็ขอให้พี่ฟ้าแข็งแรง เอ้าเธอก็ acting ไปดิฉันทำรู้เธอจะพูดอะไรขอให้พี่ฟ้าดังๆขึ้น หนูก็ขอบคุณพี่ฟ้าหนูประทับใจพี่ฟ้า แล้วพี่ฟ้าวันที่24 25จะมีอีเวนต์กับหนูที่กัมพูชา ขอให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้หนูกับพี่ฟ้า จากที่ไหนกูก็ไม่รู้ ห้างอะไรพีอาร์อยู่ไหน พี่เต้ยพาอิงฟ้าไปเปิดงานที่ไหน โอเค ขนมเค้กอยู่ไหน แค่นี้เองเหรอทำไมต้นทุนเราต่ำจัง <laughs> นะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะครับอ่ะเข้าโหมดทางการนิดนึงทุกคนมาใครนั่งนั่งเลยใครไม่นั่งก็อย่าบังคนด้านหลังนะครับขอความร่วมมือก่อนอื่นต้องให้พี่ฟ้า พี่แขกครับถ่ายรูปคู่กับพี่ฟ้าก่อนอย่างอื่น เอาให้พี่ฟ้าก่อนอื่นนะครับ unofficial ก่อนนะฮะสำหรับแฟนๆเชิญครับ แล้วก็inter fan แล้วก็แฟนที่อยู่ทางบ้านครับ
For my inter fans, thank you for coming for party, my birthday, and thank you for gift, thank you for love, support me everything. Thank you so much. I love you. And enjoy for tonight. Are you ready? Me too. สำหรับไทยแฟนนะคะก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ จัดหนักจัดเต็มไหนจะเตรียมตัวไหนจะเรื่องของการแต่งกายของขวัญแล้วก็ด้านหลังที่เราเห็นนะคะ ทุกๆการ donate ทุกๆบ้านเลยทุกๆด้อมนะคะพี่ฟ้าขอบคุณจากใจจริงๆรวมถึงสปอนเซอร์ใจดีทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะรู้ว่าบางคนมาด้วยใจจริงๆก็ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็เก็บเกี่ยวช่วงเวลา รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะแล้วก็ในค่ำคืนนี้เราจะมา ทิ้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจใดๆทั้งสิ้นที่ทุกคนเจอกันมาในชีวิตนะคะก็ขอให้วันนี้มีความสุขด้วยกันแล้วก็ขอถ้าหากขอพรได้ในปีนี้นะคะนอกเหนือจากมอบให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวหรือว่าองค์กรและพี่ฟ้าก็ขอให้แฟนคลับทุกๆคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็พรใดที่ให้มาก็ขอให้กลับคืนไปสู่ทุกคนร้อยเท่าพันเท่านะคะหวังว่าปีหน้าเราจะได้เจอทุกคนแบบพร้อมหน้าแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้อีกนะคะรักมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่ฟ้าครับขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานด้วยแล้วมา
ขอบคุณแม่ออนด้วยนะคะ
Happy Birthday กันถึงที่นี่นะครับตอนนี้เข้าโหมด นะฮะธรรมเนียมของวันเกิดนิดนึงนะครับนั่นก็คือการเป่าเค้กนะครับ แชมป์จุดให้นิดนึงนะครับ แต่ก่อนเป่าเค้กเนี่ยเรามีขนมโค้กขนมเค้กนะขอเสียงปรบมือต้อนรับ ชาล็อต ออสติน
อ้าวเขาบอกว่าอย่ายืน
มา ไม่เป็นไรไม่ not yet not yet moment นะฮะ โอเค โอเคแล้วทำไมต้องยืนกันก็อยากจะรู้ฮะ
ยืนแล้วบัง
โอเค โอเคพร้อมไหม พร้อมไหมคะไม่ถามคนนู้น หน้าผากเราพร้อมไหม โอเค นะฮะเอามาอยู่ทางนี้ให้นะครับ โอเค แชมป์ไม่เตรียมร้อง5 4 3 2 เอ้า
Happy birthday to you. Happy birthday, happy
Happy birthday to you. ก่อนที่จะเป่านะครับอธิษฐานให้เรียบร้อยครับ Happy birthday to you. ก็ ในนามของMGI นะฮะในนามของทีมงานในนามของพี่น้องนะเพื่อนฝูงนะฮะผู้ปกครองและทุกๆอย่าง ก็ขอให้อิงฟ้าอย่างแรกเลยสำคัญมากๆขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญเพราะยังต้องการกำลังที่มีความครีเอทีฟในการทำงานให้กับทุกๆท่านที่หนักขึ้น ขอให้เส้นทางในวงการบันเทิงมีความหลากหลาย มีความน่าสนใจในทุกมิติที่ได้ทำในทุกๆวันในอนาคต ขอให้แน่นอนครับเมื่อมีผลงานที่ดีก็ต้องมีฐานะที่ดีร่ำรวยยิ่งขึ้น และสุดท้ายขอให้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรง ขอให้ทุกวัน มีแต่รอยยิ้ม มีแต่เรื่องสบายสมอง และมีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เป็น คำอวยพรที่ขอให้เป็นจริงตลอดไป Happy birthday to you สาธุ ผมเสกแล้วต้องได้นะฮะอ่ะ มาถึงหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับที่เราจะให้เจ้าตัวรู้แล้วรู้ไหม ไม่รู้ เผื่อเป็นหนอนไหมใครบอก อ่ะโอเคเซอร์ไพรส์จะเป็นอะไรนะครับพร้อมแล้ว dim ไฟแล้วดูเซอร์ไพรส์บนหน้าจอพร้อมๆกันครับ
ไปรับชมกันเลยครับ
I need you so much. Do you with me? You guys will be my big family.
วันหนึ่งใครจะไปรู้ว่าเด็กที่ยืนร้องเพลงตอน6 ขวบจะมาเป็นนางงามระดับโลกไปแล้ว ใช้ความมุ่งมั่นพาตัวเองไปให้ถึงความฝันให้ได้ สิ่งแรกคือต้องดูก่อนว่าตัวเองชอบอะไร อยากจะเป็นอะไร พยายามค้นหาตัวเองให้เจอพี่ฟ้าเชื่อว่าความพยายามอย่างน้อยมันก็ไม่เคยที่จะทรยศใคร
โอเค ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเจ้าของวันเกิด นะฮะ ก็ ไม่รู้จริงๆเหรอ ลืมแล้ว รู้ไหม อ้าวรู้ อะไรเอาไมโครโฟนมาหน่อย รู้เหรอ
รู้ไหมใครบอก
ฮะใครบอก
แฟนคลับ
อะไรวะ
ไม่เขาน่าจะไม่รู้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เป็นแฟนคลับไทยคนไทยที่นู่นแบบอ้าวจะมาที่นี่เหรอคะตื่นเต้นมาก
อ๋อแต่ยังไม่รู้ว่าอะไร
ใช่แต่เราก็เอ๊ะเราจะไปทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเห็นโปรเจกต์เราก็รู้สึกแบบว่า
โอเค โอเค โอเค
ดีใจที่จะได้กลับไปที่ USA อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อ๋อรู้คร่าวๆแต่ยังไม่รู้รายละเอียดอะไร
ใช่ใช่ไม่รู้ว่าไป
ทำอะไรยังไงโอเค
ทำอะไรใช่ค่ะ
นะฮะก็โปรเจกต์นี้ก็เสร็จสิ้นลงนะครับว่าแผนการเดินทางของเราจะออกจากประเทศไทยวันที่ 10 พฤษภาคมนะครับแล้วเราจะไปอยู่ที่นั่นทั้งหมด 17 วัน นะครับเต็มๆนะฮะ ไปด้วยกันทั้งทีมงานแล้วก็อิงฟ้ามายืนใกล้ๆหน่อยสิแล้วคุณชาล็อตนะฮะ พยายามจะสานฝันทุกอย่างที่อยากจะได้นะครับแน่นอนลอสเรียงตามนี้เลยลอสแอนเจลิสอาจจะเป็นเมืองที่เราเคยไปแล้วนะครับแต่เมืองที่แปลกใหม่ก็คือวอชิงตันดีซีนะครับเป็นเมืองหลวงไมอามี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยนิวยอร์กซิตี้นะครับซึ่งทุกที่จะเป็นคอนเสิร์ตไม่ใช่แสดงในร้านอาหาร จะเป็น concert hall ทุกที่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการ standard ที่สูงขึ้นสำหรับศิลปินต้องการกำลังใจอย่าลืมไปส่งนะครับส่วนอัปเดตการเดินทาง flight อะไรในวันที่ 10 พฤษภาคม ที่จะออกจากกรุงเทพหายไปประมาณ 17 วันอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจด้วย นะฮะขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะฮะอีกรอบหนึ่ง